โอเคเทคที่สอง โอเคก็ขอกราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะฮะ พบกับช่องเจ้าคุณ game o คนดีคนเดิมไม่เพิ่มเติมอะไร แล้วก็ กลับมาหลังจากที่หายไปนานเพราะว่าไม่มีอะไรจะลงนะฮะ ก็คือ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือเพื่อนสั่งมาให้ด้วยว่าผมไม่ได้ลงคลิปมานานละอ่า คลิปนี้ก็มาจากคำสั่งของเพื่อนนะฮะ โอเคแป๊บนึงนะฮะ อ่า แล้วก็ มาที่ Terraria สร้างบ้าน อืม คลิปนี้จะเป็นคลิปสร้างบ้าน จากบ้านแต่เดิมที่มีไว้แล้ว ผมก็จะมาแต่งเติมบ้านสร้างหลังคาเพิ่ม เอ๊ะทำไมช่วงนี้มันแหลกเลย อ่า ก็ตรงนี้ก็ผมก็จะมารีวิวบ้านก่อนนะฮะ เออปืนอุซี่มายังไง เฮ้ย ไม่ใช่ นี่ อ่าแป๊บ แป๊บหนึ่งนะฮะ ผมขอ setting ก่อน เอ้า เดี๋ยวแป๊บนึง อืม มันหายไปได้ยังไง เออ ของในกระเป๋า ผมสนใจมันนะฮะ เออ ก็มาที่ชั้นแรกสิ ทำไมจะขึ้นมาข้างบน ทุย จะขึ้นมาข้างบนทำไม ก็คือเริ่มต้นมาเข้าหน้าประตูบ้าน หน้าประตู หน้า ทุย หน้าบ้านก่อนนะฮะ เริ่มที่หน้าบ้าน โอ้โน และค้าง เริ่มกันที่หน้าบ้านก็จะเป็นโอ้ยเฮ้ยกดไม่ไป เป็นไรในโทรศัพท์ ก็ไม่ได้ร้อนสักหน่อย เออก็จะกระจะกระกระแหลกหน่อยนะฮะ เริ่มมาจากทางหน้าบ้านเลย อันนี้ก็จะเป็นหน้าบ้านของเรา ก็ เออเออเออไม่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 ตกหลุมเดี๋ยวแป๊บนึงนะฮะผมขอปิดหลุมก่อน หืมที่ปิดหลุมก็ไม่มี อืมไม้ นี่ ปิดหลุมเลย ปิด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  มีหลุมตรงอื่นอีกไหม มันจะขุดไว้นะ นี่ไงตกเยอะ เออเดินไม่ไป โปรแกรมอัดก็ยังอยู่นะ อย่าเพิ่งไปไหนนะ โปรแกรมอัด ไม่รู้ช่วงนี้เครื่องโทรศัพท์ผมเป็นอะไรก็ไม่รู้ เวลาอัดอัดไปมันก็จะดับของมันเอง โอเคก็เปิดมาที่หน้าบ้าน ก็จะเป็นถ้ำทางเข้าบ้าน แล้วก็เออเข้ามาหน้าบ้านก็จะมีเป็นเอออะไรก็ไม่รู้แหลมๆออกมานะฮะ แล้วพอเข้าบ้านไปก็จะเจอกับ เอ็น พี ซี ไกด์ไม่ไม่ไม่เดี๋ยวแป๊บนึงผมขอเปลี่ยน skin ก่อน เริ่มต้นเข้ามาก็จะเจอโต๊ะ craft นี่ไม่เกี่ยว โต๊ะ craft นะฮะ แล้วก็เออไฟในบ้านก็เยอะนิดหนึ่งนะ แล้วก็ เอ็น พี ซี ไกด์นั่งอยู่ มีโต๊ะ มีเป็นบ้าน เป็นบ้านของ เอ็น พี ซี ไกด์นะฮะ อ้าว บ้านเองอยู่นี่ อุตส่าห์สร้างบ้านให้ อ๋อ มีสลาม น้องสลาม อ้าว น้องสลามมาตอนไหนเนี่ย ผมจำได้นะว่าน้องสลามอยู่ที่นึงเลย อยู่อีกฟากโลกนึงเลย เออ นั่นนี่มันบ้านน้องสลามยังไงเนี่ย เออ ไม่รู้อะช่างมัน โอ้โอ้โอ้แหลกแหลกแหลกแล้วก็จะมีธงอะไรสักอย่างผมจำชื่อไม่ได้ แล้วก็น้องสลามก็จะมาอยู่ตรงนี้นะฮะ เออ ก็จะมีบันได บันได เอ้ย หล่นอีกแล้ว บันได แล้วก็ขึ้นมาบันไดก็จะเจอไอ้ ไอ้ ไอ้เนี่ย เขาเรียกว่าอะไรไม่รู้นะ ที่มันจะวาร์ปไปหลายๆโลกได้ แล้วเราก็เข้ามา แล้วก็จะเจอกับ เอ่อ ห้องนอน ห้องของ N เอ็น พี ซี อะไรสักอย่าง อืม นั่นแหละ นะฮะ นั่นแหละนะฮะ ก็ ผมไม่รู้จะเรียกยังไงมั้ย แล้วก็จะมีธงมีสามธงนะ ไม่รู้ธงอะไรเหมือนกัน อ่า แล้วก็จะเป็นที่เรียก เอ็น พี ซี นะฮะ อ่า ก็จะเป็นประมาณนี้ นี่ กดเปิดก็จะเป็น เอ็น พี ซี เรียก เอ็น พี ซี มา แต่ว่าตัวนี้ไม่สามารถเรียกได้ เพราะว่ามัน เอิมมันนั่งอยู่ เนี่ย เรียกได้ละ อ่า ปิดก่อน แต่ตัวนี้ไม่รู้มันจะเรียกมาได้หรือเปล่านะคะ เพราะว่าผมมีแค่สองอัน ไม่จริงๆมีมากกว่าสองอัน แต่ขี้เกียจทำ ขี้เกียจทำนะฮะ เดี๋ยวค่อยไปทำ อี พี อื่น อ่า ทัวร์บ้านก่อน ทัวร์บ้านก่อน อ่า ขอถอนคำพูดนะฮะ จากสร้างบ้านกลายเป็นทัวร์บ้าน อ่า เดี๋ยว อี พี ต่อไปจะเป็น อี พี สร้างบ้าน เดี๋ยวผมจะลงพรุ่งนี้ อ่า แล้วก็ออกมาอีกฝั่งหนึ่งก็จะเป็นบ้านจริงๆจะเป็นบ้านของไอ้ตัวเนี้ย ตัวเนี้ย ไอ้ตัวนี้ตัวนี้ ไอ้ตัวนี้มันกำลังคุยกับ เอ บี ซี ไกด์อยู่อะ อ่า ไอ้ตัวเตี้ยๆตัวเตี้ย จริงๆผมจะให้มันมาอยู่ตรงนี้ แต่ว่าผมลืมไปผมสร้างบ้านตรงนี้มันก็เลยมาอยู่ตรงนี้นะฮะ แล้วมันก็ไม่มาอยู่ตรงนี้เลย ย้ายบ้านไม่ได้ ตรงนี้มันตั้งบ้านไม่ได้ อ่า พอถัดมาจากตรงนี้ก็ ก็ทางยาวเลย แล้วก็ ต่อไปมันก็จะข้ามฟากอีกฟากหนึ่ง มันจะเป็นที่ฟาร์มของผม เดี๋ยวผมตัดไปเลย โอเค ถึงแล้วแหล่งฟาร์ม แหล่งฟาร์มของผมนะฮะ เฮ้ย จะบอกนะโละไปแล้ว นี่อันเดียว นี่ฮะ ก็จะเป็นที่ฟาร์ม ถ้าผมเปลี่ยนตัวเป็น อันนี้ ไม่มีแสงอีก โอ้ย ไม่ใช่อะไรมันเป็นแสงอะ อ๋อ ไอตัว ตัวเนี้ย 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 ไอเกาะของผม ถ้ามันเป็นแสง มันเป็นแหล่งหมดแสงแล้วไม่ประเด็นก็ไม่มีเนี่ย อ่ามีเนี่ยถอด โอ้ถอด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  โอ้ไม่ดิเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงนะผมขอไปทำอะไรสักแป๊บนึง เอ้า ลืมกดปิด เออ แสดงว่าไม่ได้อัด ก็ถ้าสมมติว่ายังไม่ได้อัดก็ อธิบายง่ายๆนะฮะ ก็คือ อันนี้จะเป็นแหล่งฟาร์มของผม ซึ่ง เออไม่มีพื้นแผนที่ ซึ่ง อันนี้จะอยู่สุดขอบแมปเลยนะฮะ แหล่งฟาร์มของผม แล้วก็บ้านของผม กลางแมป ใช่จริงๆผมก็ควรจะไป search หา เอิ่ม search หา ที่ warp ใช่ ที่ warp ใน Terraria สำหรับใครรู้ก็สามารถให้ความรู้ผมได้ ใช่ใช่ใช่ คนที่รู้ก็สามารถให้ความรู้ผมได้นะฮะก็ บอกมาอย่างนี้ว่าสมมติว่าแบบ ไอเทมที่ชื่อนี้ แล้วก็ user ไอ ดี อันนี้ มันใช้ยังไงอย่างนี้ ก็สามารถบอกผมมาได้นะฮะ ใช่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  อ่าแล้วอะไรเนี่ยธงธงใหม่ธงใหม่ อะไรริเวอร์ เฮ้ยเหรียญอะไรอะเหรียญอะไรอะ เฮ้ยหรือมุกว่ากัน ของดี รีมูเบอร์ก่อน นี่เก็บไว้ ไม่จำเป็นอะ เฮ้ยมันเหลือร้อยหนึ่งได้ไงเนี่ย พันหนึ่งอยู่ไหมอะ จะอะไรได้ใช่ไม่ได้อะทิ้งไป โอเคแล้วผมก็จะ ก็สำหรับ อี พี ทัวร์บ้าน อี พี นี้ก็ขอเป็นขอทุยขอจบไปเพียงเท่านี้นะก็ ยังยังยังไม่จบ เดี๋ยวแป๊บนึง ไอเทมมันหายไปชิ้นหนึ่ง อืมคอยรับบได้ เฮ้ยไอไอมุมไอมุมจอนี่มันจิ้มยากเหลือเกิน ไม่ใช่แล้วมันไม่ได้กินอยากอะ แหลก อ่ะ ก็สำหรับคลิปนี้ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะสวัสดีครับ สวัสดีครับสวัสดีครับฟู สวัสดีครับฟู สวัสดีครับเออ ครับฟูมัน ก็สำหรับที่ EP ทัวบ้าน EP นี้ก็ขอจบไปเพียงเท่านี้นะสวัสดีครับ